เขาไปนั่งใต้พุ่มไม้ คิดอยากตาย อธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพียงเท่านี้ก็พอแล้ว โปรดเอาชีวิตของข้าพเจ้าไปเถิด ข้าพเจ้าไม่ดีกว่าบรรพบุรุษของข้าพเจ้าเลย เขานอนแล้วหลับไปใต้พุ่มไม้ ทันใดนั้น ทูตสวรรค์มาแตะตัวเขาและพูดว่า จงลุกขึ้นและกินเถิด เขามองเห็นขนมปังปิ้งบนก้อนหินร้อน และเหยือกน้ำอยู่ใกล้ศีรษะ เมื่อเขากินและดื่มแล้วนอนต่อไป เทวทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้า กลับมาแตะตัวเขาแล้วพูดว่า จงลุกขึ้นเถิดและกิน เพราะท่านยังต้องเดินทางอีกไกลมาก เอลียาจึงลุกขึ้นกินและดื่ม อาหารที่ทำอาหารนี้ทำให้เขามีกำลังเดินได้สี่สิบวันสี่สิบคืน จนถึงโฮเรบภูเขาของพระเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ข้าพเจ้าจะถวายพระพรองค์พระผู้เป็นเจ้า ตลอดกาล คำสรรเสริญองค์พระองค์จะติดอยู่กับริมฝีปากของข้าพเจ้าเสมอ จิตใจข้าพเจ้าจะภูมิใจใน